ทุกคนหนูจะเล่าให้ฟัง
เอาละ
หนูจะให้ตำนานหนึ่งตำนาน
เตรียมอัดหน้าจอ
อ่างปลามีอยู่สองอ่าง
เริ่ม
อ่างบุ๋มและอ่างบิว
แล้วยังไงต่อ
ในวันที่ฉันเป็นผู้หญิงแบวแล้วก็เฮ้ยเลี้ยงปลาหางนกยุงแล้วปลาฉันท้อง ฉันก็ปลาท้องอ่ะปลาแบบอย่างงู้นอย่างนี้ไอคนที่ใส่ไม่ดีคนแบบคนขี้ฉา ทำการเห็นว่าปลาตัวเองไม่มีอะไรใช่ปะและเห็นว่าปลาฉันท้องแล้วปลาฉันเยอะ แล้วก็มีลูกปลามันยืนแล้วมันเยี่ยวใส่บ่อปลาฉัน
อุ้ยบาปมาก
มันนานมากแล้วโถคิว กี่ขวบก็ไม่รู้
สันดานไม่ดีแต่เด็กเลยนะ
แล้วมัน6 โมงกว่าต้องเข้าบ้านแล้วล้างบ่อปลาไม่ได้ตื่นเช้ามาปลาตายยกบ่อ แล้วฉันก็ตักปลาแล้วร้องไห้ร้องไห้เพราะทั้งปลาท้องลูกปลาปลาโตตายหมดเลยเป็นสิบๆตัว
มันด่ากูอีกเอางี้คิว
เตรียมแน่
แล้วฉันก็ร้องไห้แบบแล้วฉันก็ไปขุดอ่ะขุดขุดขุดแล้วก็เอาปลานั่งฝังทีละตัว
คำค้นหาใน TikTok บิวเยี่ยวใส่บ่อปลาทอง
ไม่มันเด็กโอ้โห
ปลาหางนกยูง
สหนกยูงเดอแน่
บิวเรื่องอย่างเงี้ยบิวทำเยอะจิตใจมันโหดเหี้ยมอ่ะ
ได้แต่เลิกไง
ร้องไห้เป็นหมาเลยไอพี่ที่แบบรักสัตว์ชอบสัตว์นั่งแบบตักปลาตัวเองอ่ะ นั่นแหละ
ดีคนเกลียดกูอีก
จบ ผมหน้า